สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามากินหอยแมลงภู่ถาดใหญ่ๆ เลยจ้า ถาดนี่ฉันคิดเป็นเงินไทยกะ 1,000 เนาะจ้ะ 1,000 บาทเนาะ เอาให้เบิ่งชัดๆ นี่จ้ะ นี่เลย อันฝั่งนี่ 300 อันที่เขาแกะแล้วนี่จ้ะ ผม หวีผมเมื่อกี้มันไงมา อันนี้ 300 นะจ๊ะ ฝั่งนี้ 500 อันนี้ตัวสดมัน นี่คือเรื่องของหอยนะคะ คือว่าตัวสดมันยังสิมีขนอยู่เนาะจ้ะ นี่สิเอาให้เบิ่ง อันนี้ตัวสดมันมีขนติดอยู่ เขาบ่ได้แกะเอาให้เฮาเด้จ้ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ที่เขาใส่ช่องฟรีซไว้ เขาลกขนออกแล้วตัวนี้ ตัวสดก็จะมีขนอยู่ทุกอันนะคะ เวลาเฮากินเฮาก็ดึงขนออกจ้า นี่ จิ้มกับซีฟู้ดน้ำปลาร้าคือเก่าเลยจ้ะ ซีฟู้ดน้ำปลาร้าตำ ซีฟู้ดน้ำปลาร้า ยั่วๆ จ้า คักๆ เมนูนี่ ซีฟู้ดใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้ะ อุ้ย หอมห่วยๆ นึ่งใส่โหระพาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็แซ่บคือกัน ซื้อมาสองร้านจ้ะ นี่ร้านที่หนึ่ง อันนี้ซื้อมาก่อน วันนี้ซื้อสดๆ จากทะเลจ้ะ นี่ตัวสดมัน ใหญ่กว่าตัวดอก หอยข้างในก็บ่ใหญ่ปานใด นี่จ้ะ แซ่บได้สดๆ จ้ะเพื่อนๆ ตัวสด มันตัวนี้มันด้วย นี่ โอ้ ตัวนี้จะแซ่บ อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ไม่มีขนเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้ก็มีขน ตัวนี้บ่มีขน แกะออกมากัน เดี๋ยวแกะออกมากัน เพื่อนๆ โอ้ ใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้ย หวานนะเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มนะ นี่ นี่จ้ะ สุดเลย ยั่วๆ เลยจ้ะ ว้าว จ้า น่ากินมากๆ เลยเพื่อนๆ น้ำลายไหลสุดๆ มาเด้อจ้า นี่แกะออกมาจากหน่วยนี่เมื่อกี้ น่ากินไหมจ้าเพื่อนๆ พุ่นน่ะ จ้า มีแค่นี้แหละคลิปนี้ เอามาอ้างซื่อจ้าเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยเด้อจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า